ตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มเฮ้ยสวัสดีสองเป็นไง อุ้ยตัวอะไร Ender Ender แมว Ender แมว ทางน้ำหลังจาก part ที่แล้วนะฮะเรา ตามหามานะ ผมขอไปทางนี้แล้วกันนะซึ่งไปตามทางลำน้ำ ลำติด ติดให้ตายเถอะ ออกไป โอเค คืนนี้ก็ตอนกลางคืนนะซอมบงซอมบี้เยอะนะฮะโอเคต้องระวังตัวด้วยนะคุณผู้ชม เอ่อ ผมจำได้ว่าทางมันจะเป็น เออเป็นไอเนี่ยลงไปเลยอ่ะอ่า อุ้ยอุ้ยพ่อมดพ่อมดพ่อมดตีครับตีโอ้ โชคดีนะที่มันยังไม่ปาไอ้นี่ใส่เรา อุ้ยเสียวตอนกลางคืน ตอนกลางคืนนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แม่ หมาหมาอยู่ไหนเฮ้ยหมาหมา แถวนี้พื้นที่สว่างอะแถวนี้โดนไฟไหม้ไหม้หมดเนี่ย โอเคตอนนี้เราแย่แล้วคุณผู้ชมครับ ลำเออเยอะ creeper ครับ creeper โอ้กระตุกนิดนึง อ่าเจอทางลำน้ำไม่ใช่ทางนี้เออชิปเป้งแล้ว ไม่เจอที่ไม่เจอม้านะ เอ้ยเกาะ diamond เลยนะเว้ย เกาะ diamond เห็นม้าฉันไหมม้าฉัน ม้าฉัน ฉันมาหาม้าเฉยไม่ได้อยากจะฆ่าพวกนายเลย ม้าฉันหายไป เกาะ diamond เลยเลือดตั้งเยอะ ทางนี้ปะวะ ฮะทางนี้ปะวะ เฮ้ยทางนี้ปะวะ ไม่น่าจะใช่มั้ง เนี่ย โอ เคครับ สวยแล้วครับม้าหายครับพี่น้องครับ อ้ยา ม้าหายอ่ะหาม้าใหม่อ่ะ ตอนนี้ก็มี saddle กับเกาะ iron นะฮะ ก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับผม ถ้าพูดถึงว่าเสียดายเกาะ diamond ไหมก็เสียดายนะแต่พูดถึงความจำเป็นแล้วเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะ เพราะว่า คือมันเหมือนกันกันมอนได้แต่ เราก็ไม่ได้เอา พามันไปตีมอนซะที่ไหน นะก็ ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันไป นะโอ้ยเมาลั่นเมาลั่น ตอนนี้ก็ ฟาร์มเลเวลแล้วก็หาม้าเพิ่ม หรือแถวนี้มันจะมีวะ หากันเสียเวลาจริงๆเลย เออ พิกัดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เออพิกัดที่ เออหลอนแล้วตอนนี้ พัน สี่แล้วกับลบสองพันกว่า ก็ เออ ไปดีกว่า ไม่อยากฆ่ามอนนะ เบื่อแล้ว ม้าหายครับ เอาแล้วครับ ต้องกินเนื้ออีกแล้ว กินเนื้ออีกแล้วเรา ม้าหาย ไม่เป็นไรครับ ม้าตัวใหม่ก็ได้นะ อ่า ม้าตัวใหม่ก็ได้ฟะ ไม่แคร์หรอก ม้าหายอ่ะ โอเคครับ หลังจาก part ที่แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานนะฮะ ของก็เต็ม เต็ม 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 เต็มอึกอะเต็มอักอะ แล้วตอนนี้ม้าหาย ก็ปล่อยปล่อยไปครับ skeleton ผมว่ากลับบ้านไปทำ ไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ โต๊ะ enchant โต๊ะ craft กระดงกระดาษ อันนี้ก็หิมะนะฮะ โอเค แถวนี้ก็มีแกะ มีม้าไหมเนี่ย แถวเนี้ย พื้นที่กว้างขวาง สว่างกันไกล ใกล้เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณตีห้า อ่ะฮะ แล้วผมต้องหาพื้นที่กว้างใหญ่เพื่อที่จะหาม้า ซึ่งตอนนี้มันไม่มีอ่ะ เออ มันทำไมเมาส์ผมมันแปลกๆไงไม่รู้นะฮะ ใส่ไม่ได้เล่นนาน เมาส์ อุ๊ย เมาส์แปลกๆไงไม่รู้ โอ้ ดูดิ จะ จะเอาลงเป็นขึ้น ขึ้นเป็นยังไงวะ กระตุกกระตุก มันยึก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 ไงไม่รู้ โอเค ไปทางที่ไหนก็ได้ ที่มัน ว่างๆ เปล่าๆ พัมกิน เราได้เก็บพัมกินมา ไม่ได้เก็บพัมกินเลยเนี่ย หาม้าครับ หาม้าตัวใหม่ครับ ณ จุดๆนี้นะครับ ขอบอกเลยว่า มันไม่ง่ายเลยอะ กว่าเราจะหาม้าเจอนี่ ทั้งคลิปเลยนะเนี่ย นี่อยู่ดีๆจะให้มาหาเลยเหรอ ให้ตายเถอะ ผมจะ ไปพื้นที่ใหม่เรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นเหมืองนะ แต่ก็ไม่ใช่ หาพื้นที่ใหม่ไปเรื่อยๆครับ เนี่ย อยากเจอป่า jungle นะ ป่า jungle นี่ตั้งแต่เราเล่นมานี่ยังไม่เจอเลยนะ ป่า jungle อู้นู้นอะไรอ่ะ โห ทำไมมันใหญ่จัง ภูเขาสูงจัง ป่า jungle jungle ป่า jungle ก็จะมี แมวนะครับ มีแมว แล้วก็มีไอ้อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรผมลืมแล้ว ไอ้ที่มันปลูก ปลูกบนต้นไม้ได้อ่ะ เออ เขาเรียกว่าอะไรสักอย่าง อืม โอเค ในเมื่อเราไม่มีไม้แล้วก็เดินสดครับ ไม่เป็นไรอะ ตอนนี้ผมไม่กลัวกลางคืนแล้วนะ ชินแล้วครับ แต่จะคอยระวัง ไม่ถึงขั้นแบบ กลัวจนไม่อยาก อะไรวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย ลงไปได้เหรอ ไม่เป็น ไม่ ไม่ ไม่ลงอะ ทางหลอก เออ ได้เปิดหูเปิดตา รับลมชมไม้ ดูธรรมชาติ มีกระต่ายด้วย ว่าไงกระต่าย กระต่ายเห็นม้าแถวนี้ไหม ไม่เห็นเลยค่ะ ม้าแถวนี้หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ม้ารู้จักม้าไหม ม้าตัวสีชมพูนะมันหมู มั่วเลย ไม่จะเจอม้าไหมเนี่ย กิน กินกระต่ายแม่มเลยดีไหมเนี่ย เนื้อกระต่ายอร่อยปะวะ น่าจะประมาณเนื้อหมู หรือมันขึ้นน้อยกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ในเมื่อไม่มีม้าเดินเองก็ได้เอามา เดินเลาะป่าไปนะครับ เดินสุ่มๆไปนะฮะ ผจญภัยอีกแล้วอ้ว ผจญภัยกันอีกแล้วเนี่ย part ที่ เท่าไหร่สิบห้าแล้วใช่ไหม ไม่รู้นะ ดูกันเรื่อยๆเลยนะฮะ มันคงจะอีกยาวครับกว่า เราจะต้องไหน ขอดู achievement ก่อน achievement เราไปถึงไหนแล้ว ทำโต๊ะ enchant ฮะ ตี ตี diamond ตีแล้ว diamond to you throw diamond at another player throw diamond at another player โยน diamond ให้คนอื่นเหรอ diamond to you ไงว่างงวะ ไหน โยน diamond ให้ตัวเองเหรอ อ่ะ ไม่ใช่แล้ว มั่วแล้ว มั่ว พี่เต่า พี่มึงมั่วแล้ว โอ้โอ้ ใคร ใคร ใครวะ ใครแม่ง กำลัง บ่นถึงผมอยู่ เออ ตรงนี้ก็เป็นเหมืองใหญ่นะฮะ เราจะลงไปก็ได้นะ แต่ผมไม่ขอไม่ลงแล้ว เพราะว่าเจอ abandon แล้ว แล้วก็มี diamond ซึ่ง พอ พออยู่ที่จะสามารถทำดาบ ทำ โต๊ะ enchant ชุดนี้ผมจะใส่เป็นชุด iron นะครับ enchant เป็นชุด iron ไปเลย นะฮะ diamond ก็บวกมาแค่นิดเดียวนะ อยู่ที่การ op นะฮะ ค่าความอยู่ที่การ op นี่มันเต็มเท่าไหร่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครึ่ง diamond ก็เต็มสิบห่างกันแค่สอง สองครึ่งเนี่ยก็ไม่อยากบักบักบันนะฮะ แถวนี้ป่า jungle ไปเนี่ย ไม่ใช่นะ ผมขอไปแถวนู้นแล้วกัน โอ้กระตุกครับ โหลด map ใหม่ โหลด map ใหม่เนี่ยเราเราไม่เคยมานะ โอ้พระเจ้า ฝนตก พระเจ้า แสดงว่ามีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในแถวๆนี้ใช่ไหม เราต้อง อืม อะไรวะเนี่ย เดินเดินอยู่แล้วระวังด้วยนะ ล่วงลงไปตายนะ ในน้ำมีรู ในรูมีมอน มอนให้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็เป็นป่า ป่าไม้ถ่านเหรอ ใช่ปะ เอ่อ โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็ได้ข่าวมาว่า ใน patch หนึ่งจุดแปด นี้นะ มี dungeon dungeon น้ำนะ ซึ่งอยู่ในน้ำนะครับ ก็ไม่รู้ว่า มันมีอะไรนะ โหดหรือเปล่า นี่ผมไม่เคยเห็นเลยนะ dungeon น้ำเนี่ย มันหาได้จาก เห็นแล้วบอก หาได้จากที่มหาสมุทร พื้นที่กว้างๆนะครับ ให้เด็กๆหนูๆนะไปหากันเอานะ มี dungeon ใหม่นะ feature ใหม่ครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้าง เวรกรรม อะไรวะเนี่ย ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ ไม่ ไม่บอกจุดประสงค์อะไร ไม่เน้นจุดประสงค์อะไรทั้งนั้น ม้าหาย เวรกรรมแล้ว จบแล้วชีวิต ไอ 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 ไอม้าหาย ไอเกาะหายไม่เท่าไหร่ แต่ม้าแม่ง ผมน่าจะเก็บเกาะไว้กับผมก่อนนะ โง่บัดซบจริงๆ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร เกาะ iron ก็พอช่วยได้เยอะอยู่เนี่ย ก็ไม่ต่างจาก diamond อะไรเท่าไหร่หรอก เราเอาชุด iron up เยอะๆไปตีมังกรก็ชนะได้นะ อ่า แต่แถวนี้มันมีอะไรวะ ขาวทั้งป่าเลยเว้ย โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุกโหลด map ใหม่ กระตุก เออ เออ ถึงไหนแล้ววะกู อย่าบอกนะว่าทางนู้นเป็นมหาสมุทร ไม่มีทางไปต่อ ต้องเป็นทาง ต้องมีทางไปต่อดิ นะ ทางไปต่อ เอ้ย พื้นที่กว้างครับ อาจจะเจอม้า เอ้ย เสือ ถ้าใน Minecraft มีเสือนี่มันคงจะน่าตื่นเต้นน่าดูเนาะ นู่นนะป่า ป่าไม้ดำเนี่ย ป่าต้นไม้ใหญ่อะ ต้นไม้ดำอะ มองไกลๆก็ดูด้วยเผื่อเห็นหลังคงหลังคา เงาหลังคงหลังคานี่ก็อาจจะเป็นบ้าน เอ็น พี ซี ได้ แล้ว ยังไงต่อ เราจะเอายังไงกันดีเนี่ย ม้าเราก็หาไม่เจอ พื้นที่กว้างๆเนี่ย เฮ้ย โห ผมนึกว่าป่า jungle โอ้โห เฮ้ย หมดเนื้อไปหลายก้อนแล้วเนี่ย อะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ อะไรสีชมพูอ่ะต้นไม้เหรอเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย บ้านอ๋อบ้านบ้านบ้านในนี่ครับคุณผู้ชม มันเป็นบ้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบ้านบนน้ำอ่ะ เออ นะครับบ้านบนน้ำครับ คือมัน ผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดเกี่ยวกับไอไอไอบ้าน ไอบ้านนี้มากหรอกเท่าไหร่นะ บ้านนี้เท่าไหร่มากหรอกเออแต่มันเป็นบ้านที่แบบคือตอนแรกผมงงผมเล่นเล่นคนเดียวเอ้ย เจอเจอเจอมีบ้านแบบนี้ด้วยเหรอ คือเป็นบ้านของใครก็ไม่ พ่อมด พ่อมึงบ้านพ่อบ้านมึงเหรอ ไม่คงไม่ใช่หรอกมั้ง มันเดินไปไหนไม่รู้แต่ตอนนี้มันกำลังขึ้นต้นไม้โอเคผมจะเข้าไปฟันมัน นะคุณผู้ชมครับ ฟันมันครับฟันมัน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 โอเคตายตายโอ้ตายหรือเปล่าไม่ตายหรอก โอเคโอ้ตอนนี้มัน drop ของเยอะเลยนะเนี่ยโหติดพิษตั้งสามสิบวิ นะ โอเคผมจะเอาบันได บันไดบันได วางบล็อกก่อนวางบล็อกวางบล็อกโอเค คงยังไม่เป็นไรนะ โอเคโอเค วางบล็อกเสร็จวางบันไดไปครับคุณผู้ชมครับ วางบันไดขึ้นไปนะฮะโอเค ในบ้านก็เนี่ยมี อย่างที่เห็นคือเหมือนบ้านคนเลยอะนะหมดแล้วพิษหมดแล้วเกือบตายเนี่ย เราจะอยู่กันที่นี่สักพักหนึ่งนะเนี่ยก็มีที่ เก็บของมีโต๊ะครับ มีที่ตกปลาเอ้ยมี ตกปลาได้ด้วยนะเดี๋ยวเราพักที่นี่สักแป๊บหนึ่งพิกัดเท่าไหร่จำไว้ก่อนสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งลบ สองสามหกห้า เย่ เราจะอยู่ที่นี่กันสักพักเดี๋ยวผมขอ ตั้งเตาเตาแล้วกันนะโอเค เอาเวรกรรมเอาออกไป โอเคตั้งเตาก่อน นะแล้วก็ที่เก็บของก่อน นะครับอ่าไม่พอว่ะ เอาออกมาก่อน ไม้ไม้ไม้มีอีกไหมไม้ไม่มี ทำอันเดียวก็ได้วะ อ่ะ เอาออกมาไม่ได้อีก ทิ้งอันนี้ไปก่อนเออ ทิ้งไป นี่ที่เก็บของ โอเคผมจะเก็บของตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อถ่านก็ใส่เข้าไป ที่เก็บของก็ เก็บอะไรดีอะของที่เนี่ยแหละเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ธนูลูกธนูก็เก็บไว้ ตรงสติ้งเก็บไว้ก่อน มีโต๊ะคราฟมาด้วยแต่เราคงยังไม่ได้ใช้ของติดตัวไปก่อน มันคงจะนี่ก็เผาทองอยู่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำเตาเผาอีกเตาหนึ่งนะฮะเพื่อจะได้เผา เผาเหล็ก โอเค Amazing แต่เสียดายที่แคบไปนิดนึงนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็พอพอใช้ได้อยู่ พอใช้ได้นะ โอเค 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 Melon seed เก็บไป อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไปก่อน Iron Horse เก็บไป Name Tag เก็บไป ดังนั้น โอเค let's go เอ่อ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว เดี๋ยวผมขอไปสำรวจแถวๆนี้ดูก่อนนะ เผื่อมันมีอะไรที่น่าตื่นเต้น ของก็เผาไว้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ลุยกันต่อครับ เป็นบ้าน บ้านบนน้ำที่อีกที่หนึ่งที่เพิ่งที่ไม่ค่อยเห็นยากที่เห็นยากนะ เออ เลือดยังไม่เต็มเลย ผมขอเลือดเต็มก่อนแล้วกัน โอเค กินเนื้อ เพิ่มเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือด โอเค เออ เราก็เอาไงดีอะกลับบ้านไหมอะอืม สำรวจแถวนี้ก็คงไม่มีอะไรนะ ม้าก็คงจะไม่เจอแล้วแหละ นะฮะ ขนแกะที่ตัดขนแกะ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปตัดขนแกะก่อนเพื่อที่จะได้นอน เอ่อ และเช้ามาแล้วเดี๋ยวเราค่อยออก ออกแล้วกันเนาะ กลับบ้านอะแบบกลับบ้านอะเออ กลับบ้านไปทำโต๊ะ enchant ทำประตูนรก ทำดาบ ใช่ไหม overkill เนี่ย Liquid Enchanter โอเค แล้วก็ทำสมุดด้วยนะครับ ทำชั้นสมุดเพื่อที่ได้ enchant ของนะจ๊ะ ตอนนี้เราโชคดีที่มีแกะอยู่แถวนี้นะ กี่ตัววะเนี่ย ตัวเดียวหรือเปล่า อุ้ย สองตัว แต่ เฮ้ย เฮ้ย แกะจ๋า แกะจ๋า มาแล้ว โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว ขนแกะ ขนแกะสี่อัน เดี๋ยวทำ ทำเตียงนอนนะครับ เตรียมนอน แล้วเฮ้ยเฮ้ย ของ ของพ่อมด ของพ่อมดที่ drop นี่หว่า มี glowstone ด้วยนะฮะ โอเค เอาไว้ทำยา แล้วเนี่ย โอเค ขวด ขวดใช่ไหม อันนี้น้ำตาล ขวด โอเค ขวดเปล่า เอาไว้ทำยานะฮะ กูจะนอนตรงไหนวะเนี่ย นอนตรงไหนวะ เออ นอนแม่งข้างนอกเลยกัน นอนตรงนี้ โอเควาง วาง ทำเตียงก่อนแล้วกันครับ โอเค แล้วเดี๋ยวมืดแล้วเดี๋ยวเรานอนเลย อ่า เดี๋ยวเราต้องรอเผา เดี๋ยวอาจจะสำรวจแถวนี้นิดนึง นี่ครับ ตรงนี้ก็เอาไว้วางดอกไม้ หาดอกไม้มาก่อน ประดับบ้าน นานๆเราจะเจอที่ตรงนี้ทีนึงเนี่ยนะ อ่า แล้วก็ต้องหาอะไรมาประดับหน่อย ไอ้ต้นไม้สีชมพูตรงนู้น อ่า สวยๆเก๋ๆงามๆครับ หรือเราจะล่องเรือดี ล่องเรือหน่อยไหม อ่า ล่องเรือนี่ใช้ สามอันใช่ป่าวะ ห้า ห้า ใช้ห้า ต้องไปตัดต้นไม้เพิ่ม อืม ตอนนี้ก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวผมเก็บต้นไม้ เอ้ย เก็บดอกไม้ ดอกนี้ หนึ่งดอกก่อน นะฮะ มันเอาไว้วาง เอาวางกระถางได้ไหมเนี่ย โอเค ดอกอะไรเนี่ย พิงค์ทิวลิป ดอกทิวลิป ทิวลิปสีชมพู โอเค โอ้ เมื่อเราลงไปใต้น้ำนี่แม่งมืดๆ น่ากลัวไงไม่รู้อะ เหมือนจะมีตัวอะไรมาแดกกับเราตลอดเวลาเลย ดูดิ ดูดิ เฮ้ย พอขึ้นจากน้ำมาได้มองเห็นทางสว่างก็โอเค บ้านไม้แบบนี้ก็ดีเนี่ย แบบบ้านบนน้ำอะ ถ้ามันกว้างกว่านี้อะ ถ้า น่า ถ้า ถ้าจะดีเลยแหละ เนี่ย โอเค ขึ้นไป ขึ้นไปเด้ ก็เอาดอกไม้ วางไว้ เยี่ยม สง่างาม นอนดีครับ นอนตากฝนนี่แหละ มัน Amazing ดี ตื่นขึ้นมา แล้วก็ทุบเตียงนอน เก็บของ เสร็จยังวะ ยังไม่เสร็จ ผมจะทำอะไรต่อนะ ล่องเรือใช่ โอเค ล่องเรือ ตัดต้นไม้ ต้องตัดต้นไม้ ไม่มีที่ตัดต้นไม้เว้ย โอเค ตัดแม่งมือนี่แหละ สปู สปูดแพรง ตัดต้นไม้ โอเค ผมจะทำขวานเลยแล้วกัน ขวานมาตัดต้นไม้ ไอ้ยา ตัดต้นไม้ก่อน เอา เอา อ่ะ ทำ เก็บ อ่า ไม่ได้เล่นนานรู้สึกหลอนๆไงไม่รู้ เอามีลิลลี่แพดด้วยเหรอ เอาอะไรมาอีกดี เอาอะไรมาอีกดี เอาอะไรมาอีก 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 อะไรวะ ลืมแล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค เดี๋ยวทำ ตัดต้นไม้นะ โอเคไปครับ เฮ้ย ผมลืมแล้ว โอ้ โอ้ มึน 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 ไม้ ไม้ เออ ไม้ ไม้ แปลง โอเค เป็นต้นโอ๊กนะ ต้นนี้เป็นต้นโอ๊กนะครับ บางๆเนี่ย ไอ้สีบางๆเนี่ย เป็นต้นโอ๊ก ผมจะขอตัดต้นไม้ ไปเรื่อยๆก่อน เนี่ย แล้ว คิดว่า จะร่องเรือ ออกไป ทั่วมหาสมุทรเลย หาที่สิ้นสุดไม่เจอ เราจะออกไปแบบ หายไปจาก โลกนี้เลย เราจะอ้อมไปตั้งแต่ รอบโลกอะ รอบโลก เออ ลองแบบรอบโลกไปเลยอะ คนอื่นจะไม่เห็นเราอีกต่อไป โอ้โห นี่วิจิตร วิจิตรศิลป์ที่ไหนเนี่ย โอเค น่าจะพอแล้วนะ พอแล้วแหละ นะฮะ ต้องทำ เอ่อ ทำไอ้ ทำมา ทำเรือเผื่อไว้ด้วยนะครับ โอเค เออ ทำเรือเผื่อไว้ เฮ้ย มั่วแล้ว มั่วแล้ว โอเค อย่างนี้นะ เรือครับ โอเค แล้วเราจะทำประมาณสักสี่อัน นะจ๊ะ สี่อัน เออ เอามาดิ โอเค เรือเล็กควรออกจากฝั่ง เอาไม้เก็บไว้ เรือ เรือ ไอรอนฮอสมาด้วย ที่ตรงนี้ก็เดี๋ยวขอเผาไว้ก่อน โอเค จำพิกัดแล้วใช่ไหม โอเค เราจะล่องเรือกันไปครับ คุณผู้ชมครับ ขอกินก่อน ไปกัน ไปไหนไปกัน ออกไปไหนไปเลย ระวังอย่า โอ้ กระตุกกระตุก เอ้า อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้ เลี้ยวเลี้ยวดิ ลูก ลูกเลี้ยว อ้าว อ้าว เรือแตกเนี่ยเป็นไงล่ะ เห็นไหม ต้องทำเรือเสริม ผมบอกแล้ว นี่ออกมายังไม่ถึงไหนเลยเรือแม่งแตกอะเนี่ย ให้ตายเถอะ ขับไป ตรงไป เบรก ตรงไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปทางนู้น เบรก เรือจะแตก มันมีเรือเหล็กไหมเนี่ย เรือเหล็กได้ไหม แตกง่ายเหลือเกิน โอ้โห กระตุกครับ โหลดแมป พยายามอย่าชนไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้บัวอะไรเนี่ย นะ พยายามอย่าชนนะ นี่ชนแม่มเลยเนี่ย ทะเลไหนบอกทะเลใหญ่วะ แม่งซุย เอาเอากระตุกครับ กระตุก โหลดแมปอยู่ อ่า ดูเหมือนว่าทางนี้ไม่มีอะไรเลยเนาะ โอเค ผมจะออกไปทางนู้นแล้วกัน เผื่อจะมีอะไรนะ ชนมามาเลย กระตุกมากอะ อะไรวะ โหลดแมปเหรอ อู้ เซ็ง แถวนี้ เออ เรือแตกอีก เจริญพรเถอะโยม หาไม้แถวนี้อาจจะเจอนะ โอเค ฉันเป็นนักรบน้องหมู หลีกไป ฉันคือผู้พิทักษ์ แห่งโลกนี้ แล้วเรา จะหาม้า มีไหม ไม่มี ไม่มีอะไรแล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ไอ มหาสมุทร ผมคิดว่าออกมหาสมุทรไง ไม่ฟ้าไม่เป็นใจเลย กลับบ้านก็ได้กู หามาไม่เจอเลยเลยเอ้ยเลี้ยวขวาทำไมตรงไปนี่โอเค ไม่ part นี้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เจอแต่ บ้านน้ำ แล้วก็เผาทองเผาเหล็ก นะเออนี่ patch นี้มันดีนะเวลาเราชนเนี่ยไอใบอะไรเนี่ย แม่งแตกใบแตก เออ เวอร์ชันที่แล้วแล้วนี่แม่ง เออ มันก็ยังแตกอยู่ เวอร์ชันที่แล้วแล้วแม่งชน เอาเรือชนใบ คุณคิดว่าอะไรอะไรอะไรมันจะ ได้รับค่าความเสียหายมากกว่ากัน ระหว่างเรือกับใบใบที่มันลอยอยู่เนี่ย ชนไอเนี่ย เรือแม่งแตกเว้ย โคตรเจ็บตอนนั้นอะ ออกไป กลางสมุทร แม่งเรือแตกเว้ย เออแบบอยากร้องไห้อะ คือกูทำอะไรผิด น้ำมันเกาะมันกัดเรือกูหรือไง นี่ก็ยังเผาไม่เสร็จเนี่ยโอเค แต่เหล็กเสร็จแล้ว ของอะไรที่มี ผมจะเอา glowstone ก็ยังไม่จำเป็นหรอกเนาะ ไม้ stick นี่ก็ไม่จำเป็นหรอก เอ่อ melon seed จำเป็น ขนแกะไม่จำเป็นลูกธนูจำเป็นอยู่ เออ ดิน ไม่จำเป็นหรอกมั้งเอา name tag มา glowstone โอเคแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้ว เหล็กก็ได้เยอะมาพอสมควร ดูเหมือน part นี้เราจะไม่ได้อะไรเลยครับ เดินมาโง่ๆเฉยเฮ้ย เออไม่ได้อยากจะปักเลย โอเค นะคะ แล้วนะคะดูปากราชานะคะ เฟลค่ะ ไม่มีอะไรเลย แล้วจะเอาเอาอะไรออกมาเนี่ย โต๊ะ enchant เฮ้ยเออโต๊ะ craft ออก แล้วก็เอาอะไรอีก ขวด ค่อยเอาก็ได้มั้งโอเคแค่นี้ครับโอเคครับโจ๊กกี้ขอลาไปก่อนใน part นี้นะมาเร็วไปเร็วครับแล้วเดี๋ยวผมจะ part หน้าผมจะตัดไปที่บ้าน กลับไปที่บ้านเลยผมไม่แวะแวะอะไรทั้งสิ้นแล้วนะจะกลับไปที่บ้านเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน part หน้าแล้วกันนะ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย